สามคำให้กับวันนี้
ฮิวใจมาก เฮสันเลิศ
Smile and Smart Showcase ในวันนี้นะคะ เป็นวันจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างการดูแลของแต่ละสำนักวิชาที่วางระบบการดูแลนักศึกษาที่ดำเนินการมาแล้ว1 ปีนะคะ ก็แต่ละสำนักวิชาก็เอาระบบที่ตัวเองได้รับการที่วางระบบการดูแลนักศึกษา แล้วก็ผลการดูแลนักศึกษานะคะ ทั้งปีมาแลกเปลี่ยนกัน นักศึกษาก็จะได้มาดูว่าสำนักวิชานี้เขาดูแลนักศึกษาอย่างไร อะไรที่เป็นจุดเด่นอยากให้สำนักวิชาเราทำบ้าง
เรามีการจัดการในเรื่องของระบบกลาง อย่างเช่นการอบรมเรื่องของ Helper เรื่องของ Junior Helper หรือว่า Junior Master Trainer เพื่อที่จะให้สำนักวิชาต่างๆนะครับ ได้นำไปใช้ในเรื่องของการดูแลนักศึกษา แล้วก็วางระบบในเรื่องของนักศึกษาที่มีปัญหา เขาสามารถที่จะส่งต่อมายัง Smile and Smart Center หรือว่านักศึกษาจะเดินตรงมาที่ Smile and Smart Center ได้เลย
ดีใจมากเลยนะคะที่Smile Smart Center ของเรานะคะได้จัดกิจกรรมดีๆ ให้นักศึกษานะคะได้ร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็มีความสุขกันนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆสำนักวิชาที่ จัดกิจกรรมเพื่อเด็กๆ แล้วก็เข้าถึงเด็กๆ ช่วยกันดูแลเด็กๆของเรานะคะ ให้ทั้งเรียนดีแล้วก็มีความสุข
ได้ความรู้แล้วก็ได้ร่วมสนุกหลายอย่างมากมายนะครับทำกิจกรรมในบูธต่างๆนะครับ แล้วก็ได้นำแบบว่าสิ่งที่พี่ๆเขาหรือว่าเพื่อนๆในเต็นท์ต่างๆเนี่ยแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้มากมายครับไม่ว่าการแบบว่าแบ่งเวลาในการเรียนกับการพักผ่อนอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้ครับผม
กิจกรรมแต่ละบูธก็สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็เข้าร่วมพี่ๆก็น่ารักแล้วก็ friendly มากๆเลยค่ะ
ผมนะครับในฐานะ Junior Helper ของสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนะครับ ผมก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้น้องๆพี่ๆหรือเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะให้เขามีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น
จากที่ Junior Helper นะคะได้นำกิจกรรมต่างๆ หรือว่า จากสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มานะคะมาใช้ในสำนักนะก็ทำให้รู้สึกว่าเราสามารถนำกิจกรรมอะค่ะไปพัฒนาบุคลิกภาพของน้องๆได้ สามารถทำให้น้องๆเนี่ยมีความกล้าแสดงออก แล้วก็สามารถเข้าถึงสำนักแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ในส่วนของสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ครับเรามีการดูแลนักศึกษาโดยเราถือเป็นนโยบายหลักเลยครับในการขับเคลื่อนให้สำนักวิชาของเราดูแลนักศึกษา และทำให้นักศึกษาเป็นทั้งคนเก่งและก็คนดีและมีความสุขครับ
ความรู้สึกภาคภูมิใจในกิจกรรมของสำนักก็คือการมีส่วนร่วมของตั้งแต่คณบดีทีมผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่รวมไปถึงนักศึกษาทุกคนนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่จะนำพานักศึกษาในการทำกิจกรรม แล้วก็จะเสริมสร้างศักยภาพ
การดูแลนะคะนักศึกษาของสำนักวิชาเราดูแลแบบครอบครัวค่ะ ดูแลแบบวันรายตุกรายบุคคลนะคะ เนื่องจากคณาจารย์เรา มีความใกล้ชิดกับนักศึกษานะคะ แล้วก็มีความเข้าใจในบริบทของนักศึกษา การดูแลของเรานะคะ เราใช้ใจของอาจารย์เข้าไปอยู่ในใจของเด็ก เพื่อจะเข้าใจของเด็ก และเราใช้ใจซื้อใจกับนักศึกษาค่ะ